ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Infinite Combo ครับ เจอกันอีกแล้วครับ จากที่หายหน้ากันไปประมาณเดือนหนึ่งการอัปเดตตัวละครนะครับ เพราะเรามีการเปลี่ยนอาชีพมานะครับ จากฟอสชิลมาเป็นเบเดอร์ ตัวนี้นี่เองนะครับ ก่อนจะอัปเดตตัวละครผมขอฟ้ง ฟ้งนิดนึงก่อนนะครับ ต้องบอกว่า กิจกรรมเดือนที่ผ่านมานะครับกิจกรรมเดือนที่ผ่านมาแม่งโคตร the best เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันเด็ก และก็กิจกรรมกันแตกหรือเขาเรียกว่าตัวจีนใช่ไหมตัวจีนสองกิจกรรมทำให้ตัวละครเบเดอร์ของเราที่มาแบบหน่อมแนม ก้าวกระโดดมาเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น ได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา ให้ดูว่าหน้าปกของเราที่เราไปโม้กันอ่ะ มันคือไหนก็คืออันนี้สำหรับกิจกรรม วันเด็กนะครับ แล้วก็อันนี้จากกิจกรรมอั่งเปานะเพื่อนอ่าประมาณนี้เลย และก็ ตัวนี้ผมบอกเลยว่า จะเรียกว่าสายฟรีก็ได้ แต่จริงๆแม่ก็เติมมาแหละ แค่ว่าผมเติมแบบอ้อมๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาแค่นั้นเองครับ ด้วยการจากตัวเด็กก็คือนี่ส่งของแบบนี้เลย ไอ้เรื่องการส่งของที่บอกว่า หนึ่งหนึ่งอ่ะคล้ายๆกันแต่ผมทำได้แบบ ไม่ต้องรอหนึ่งหนึ่งก็ทำได้นี่ประมาณนี้เลยครับ ตัวอย่าง มาโมเยอะแล้วเรามาเข้าเนื้อหาของเราดีกว่า ที่เกมเปิดมาตอนนี้ก็เรียกว่า แปดเดือนเต็ม ตอนนี้เข้าเดือนที่เก้านะครับ เรียกว่าเข้าเดือนที่เก้าแล้วกับแปดเดือนเต็ม ตัวละครเบเดอร์เล่นมาได้แค่ประมาณหนึ่งเดือน ของ ประมาณนี้ครับ ต้องบอกกันนะว่ามันก้าวกระโดดจาก กิจกรรม ผมขอเริ่มที่ชิ้นแรกเลยนะโมเยอะแล้ว หัว ซิกนะครับโบสิบเจ็ด ออฟมาตรฐานสากลที่ฮิตๆกันก็ rate ยี่สิบหกแต่ว่าผมยังไม่ตันนะ เอ็กซ์ สี่ อยู่เลยนะครับ ยังไม่สำเร็จ เอ็กซ์ ห้า สักที ดี วาย ไม่มี เสื้อ เอ็ม เอ็ม Max นะครับผมบูตันเรียบร้อย เอ็กซ์ ห้า แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยดันกันว่าในอนาคตอีกทีเรื่อง X ดี วาย ยังไม่มีครับ รองเท้า บูตันเรียบร้อยครับ สาม Max เอ็กซ์ ห้า ดี วาย ก็ยังไม่มี เดี๋ยวค่อยว่ากันเหมือนเดิมครับ มือ เอ็ม เอ็ม Max ครับ บูตัน เอ็กซ์ ห้า ดี วาย ยังไม่มีเช่นเดิมครับ เดี๋ยวค่อยทำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี วาย หรือ เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวไล่ทีละอย่างครับ เสร็จก็มาที่ดาบแล้วกันครับ ดาบผมก็จะเป็นดาบยังเป็นดาบซิกอยู่บวกสิบหกนะครับ เออผมลืมบอกเสื้อสิบหกมือสิบหกรองเท้าสิบห้าดาบสิบหกนะครับ สิบหกบูตตันเรียบร้อย ออฟยอดนิยม เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ดี วาย ยังไม่มีเหมือนกัน แล้วก็ยังยังไม่คิดจะเปลี่ยนน่าจะทำส่วนอื่นก่อนนะครับ ดาบก็เป็นดาบพารา เจาะเรียบร้อย บูตตันเรียบร้อย เป็นออฟไม่ยอดนิยม แล้วก็ออฟที่เจาะเข้ามาก็ไม่ใช่ที่ควรจะต้องทำแต่ว่าก็เล่นได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ แต่อนาคตก็ต้องเปลี่ยน เอ็กซ์ แปด นะครับ ดี วาย ไม่มีเช่นกันนะครับ บวกสิบหกนะครับ ทั้งสองเล่ม แล้วก็มาที่สร้อยเนอะ สร้อยผมตอนนี้ก็นี่เลยครับ อ่าคีหกแอมสี่ เคออสเจ็ดสร้อยทองนะครับ ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แย่และไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ happy แล้ว กำไลที่โคตรแพงของเราตั้งแต่ช่วงต้นเซิร์ฟเลยที่เราได้มานะครับ Chaos เจ็ดเรียบร้อยครับ ข้างหนึ่งก็เป็นคีห้าอ่าโจมตียี่สิบเอ็ดนะครับ กับอีกอันหนึ่งเป็น แอมห้าคียี่สิบเอ็ดกับอีกอันหนึ่งเป็นแอมอ่าคีเก้านะครับ Chaos เจ็ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซออ่า Chaos คอแปดเออ แม่งเอ้ย แล้วก็หูเป็น Def เจ็ดอ่า เป็นหูหลบ Chaos เจ็ดข้างหนึ่งแล้ว อีกอันหนึ่งยังห้าอยู่นะครับ พยายามทำให้เป็นเจ็ดอยู่ แล้วก็มาที่แคนาเรียนก็บวกเก้าเรามีกระแตอยู่สองอัน ไม่รู้อนาคตจะได้ตีตอนไหนนะครับ มอเตอร์ไซค์ที่รอวันเปลี่ยนก็เป็นบลูที่ใส่มานานมากครับ ราคาคันนี้ผมจบไปตั้งหกแสน gem เนี่ยโคตรแพง เอ็กซ์ ห้า นะครับ แต่ต้องเปลี่ยนนะครับ ชามบวกเก้านะครับ ชามอ่าไม่ใช่ชามเอฟเฟกเตอร์แดงบวกเก้าแล้วก็บวกแปดแล้วก็บวกแปดขาวกับเขียวนะครับ ส่วนฟ้าบวกสี่เดี๋ยว คงจะได้รางวัลจาก stream นะครับ เดี๋ยวจะคงจะได้เปลี่ยนเป็นบวกแปดกัน ผ้าคลุมเป็น Chaos เจ็ดเรียบร้อยครับผ้าคลุมร้อยสี่สิบห้านะครับ ไดเฟรมแล้วก็เข็มขัดบวกสิบเอ็ดนะครับเข็มไฟบวกสิบเอ็ด ฮาริสบวกห้าขนทองบวกแปดแล้วก็ขนดำบวกสิบสองแล้วก็ประดับใหม่เขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกอะบูทบูทอะไรสักอย่างครับ Chaos เจ็ด option Chaos ดีมากนะครับ แล้วก็ option ห่วยแตกมากครับ ก็ใส่ใส่ไปก่อนนะ ส่วนแหวนก็บวกห้าบวกเจ็ดบวกเจ็ดแล้วก็บวกหกแหวนรอวันเปลี่ยนก็ตามรูปที่ให้ดูเลยนะครับ ที่เราส่งมาจากตัวเด็กนะครับ อยู่นี่ เดี๋ยวเราค่อยตีกันนะ แล้วก็อุปกรณ์น่าจะหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็มีหน้า costume costume ผมใส่เป็นแบบนี้นะครับ ราคาโคตรถูกซื้อมาสามหมื่น gem เอง แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ของผมขอโทษผมลืมเปลี่ยน นี่ครับ costume ของของจริงเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมกำลังจะกำลังจะเติมห้าร้อยเพื่อใส่นามสกุลนะครับมันรู้สึกว่าคุ้มมันห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวได้เติมนะครับ แล้วก็ลูกบาศก์อ่าลูกบาศก์ก็เดี๋ยวค่อยใส่แหละเราเราที่อยู่ status จริงของเรานะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ เลขรวมเราก็คือเจ็ดแสนห้านะครับอ่ะของเบื้องต้นครบแล้วใช่ไหมอ่า ตรงนี้ครบแล้ว มาดู status บ้างนะครับ status ผมก็ up เป็น strength บวกข้างหลังนะครับ อ่า บวกข้างหลังเลยนะสามหกเจ็ดบวกสามเก้าแล้วก็ INT บวกข้างหลังนะครับห้าสิบแปดบวกสิบเก้าครับ แล้วก็ Dex Dex เนี่ยไม่ต้องบวกเพราะว่า Dex อะมันคือเอาไว้ลงสุดๆ เท่าที่จะลงได้อยู่แล้วครับ อืม แล้วก็ status ด้านในหน้าโจมตีเลขแดงผมอยู่ที่ สี่แสนหนึ่ง แล้วนะ สี่แสนหนึ่งหกพัน แล้วก็ข้างล่าง สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับอ่า พี วี อี เรานั่นแหละโจมตีเป็น สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับรวมกับ พี วี อี ก็จะเป็นเกือบเกือบ ห้าพัน แล้ว ประมาณ สี่พัน สี่พันเก้าร้อย แล้วครับอืม แล้วก็มี Attack Rate อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถือว่าเพียงพอกับ patch ปัจจุบันนี้ครับ จะให้ดีต้องเพิ่มกว่านี้แต่ว่าก็ก็เพียงพออยู่ตอนนี้ crit rate ล้นผมเลยจะเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์นะครับตอนนี้ crit rate กับ max cri ก็หกสิบเก้านะครับ crit rate ผมล้นนะครับ อืม แล้วก็ cri ดาสามร้อยสิบสาม แล้วก็มี พี วี อี คีดาสิบเจ็ดนะครับแอมตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก เยอะเกินนะครับเยอะเกินแต่ก็ไม่ได้แย่หรอกมันก็โอเคแหละเออ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนที่ดาบนั่นแหละครับ แล้วก็มี Accuracy นะครับก็คือแม่นยำแหละเป็นแม่นยำไม่ให้ตีมิดนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า รวม พี วี อี ด้วยก็จะเป็นเกือบเกือบ สองพัน ได้ครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็มีเจาะเกาะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับยังไม่ ห้าร้อย เลยโคตรกระจอกเลย มี พี วี อี อีก แปดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มี Add Damage เจ็ดสิบ Add Damage อะมันไม่ค่อยมีผลหรอก แล้วก็มีอันนี้ผมมันคือค่าหลบไปแหละรวมๆคือค่าหลบนี่แหละครับ แล้วก็มี Final Damage อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีมองข้าม มองข้าม reduce หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าแล้วก็มีตรง มองข้าม rate ยี่สิบ นะครับมองข้าม อ๋อครับมองข้าม rate อ่าใช่ มองข้าม rate ยี่สิบ พี วี อี นะครับเป็น พี วี อี นะยี่สิบแล้วก็เป็นมองข้าม rate แบบเปอร์เซ็นต์ อืมมองข้าม rate แบบเป็นเปอร์เซ็นต์อีกสองเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยผมไม่เคยเจอค่านี้มาแปลกๆว่ะ สองเปอร์เซ็นต์กับยี่สิบนี่คือยังไงวะไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ มองข้าม crit damage สี่สิบแปดนะครับแล้วก็มองข้าม amp สิบหกนะครับ แล้วก็มี normal damage สี่สิบเจ็ดมี P พี วี อี อ่ะก็คือ normal damage อีกสี่นะครับแล้วก็มีมองข้ามปฏิเสธเจาะเกาะนะครับมองข้ามปฏิเสธเจาะเกาะอีกทีหนึ่ง สองร้อยสิบหกบวกสิบสามด้านล่างอ่ะสำหรับหน้าโจมตีหน้าป้องกันผมอยู่ที่เลขรวม สองแสนแปดหมื่น แล้วนะ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ พี วี อี อีก สองหมื่น ป้องกันอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า บวก พี วี อี ก็ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย มี Defense Rate หนึ่งหมื่น แล้วนะครับ patch นี้ถ้าจะให้ดี ผมมองว่ายืนเมืองแบบไม่แปลงร่างควรต้องมึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ให้ได้อืมแต่ผมยังทำไม่ได้นะเพราะว่า เออผมยังขาดอะไรเยอะ Evasion ก็ ห้าพัน นะครับ รวมข้างล่างก็ ห้าพัน อยู่ดีอันนี้ก็ยังเหมือนกัน หนึ่งหมื่น อยู่ดีรวม พี วี แล้วก็ยัง หนึ่งหมื่น อยู่ดี Reduce แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด มันไม่ได้มีผลอยู่แล้วเพราะ base ต้องหลบให้ได้ไม่ใช่ป้องกันให้ได้ครับ รวม พี วี ก็พันหนึ่งพอดีครับ กัน rate กันคีดากัน amp ไม่ไม่ได้สนครับเพราะว่า ตอนนี้ตัวเกมยังไม่มี ตีคีแต่อนาคตจะมีนะ อนาคตจะมีทำได้ทำไว้นะครับ พวกนี้เพราะว่าหลังๆบอส monster จะมีตีคีแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือค่าหลบนะครับปฏิเสธ evasion เออเอาไปลง evasion เพิ่มให้เราครับ พี วี อี ก็ว่ากันไปแล้วก็อันนี้ก็มองข้าม มองข้ามกัน reduce อีกทีนึงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มี final ป้องกัน สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี วี อี อีก สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณนี้ครับผม ดูดเลือดผมอยู่ที่เออ ดูดเลือดจริงๆกับผมแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ผมน่าจะมาจาก ส่วนส่วนสัตว์เลี้ยงมั้งเดี๋ยวค่อยไปดูในสัตว์เลี้ยงแล้วก็ดูดเลือดก็ ร้อยสองเลยเหรอเออดีผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเออนั่นแหละดูดเลือดผมร้อยสอง ประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ แล้วก็มาที่หน้าสัตว์เลี้ยงอ่ะนี่ไงอ่ะจริงๆด้วยผมมาจากดูดเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับแล้วก็ แม็กตรงนี้หนึ่งอันอ่า แล้วก็มีตรงไหนก็ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเออ แต่ประมาณนี้ครับสัตว์เลี้ยงผม ผมไม่รู้มันมาจากไหนเพิ่มแล้วก็ทหารรับจ้างผมมีปกตินะหยวนไอเรลเนลนะครับแล้วก็ เอ่อทหารป้องกันแบทสองทหาร damage แบทสองทหารป้องกัน แบทสามแล้วก็ทหาร damage แบทสามมีครบหมดเลยนะครับ พอปีกผมตันที่สองร้อยเรียบร้อยแล้วผม up เป็น ตรงนี้นะครับ ถามว่าดีไหมมันไม่ดีหรอกแต่ว่า ผมว่าดันหลังๆอ่ะดันที่เราโฟกัสจริงๆมันคือดันหลังๆอันนี้ยังไงก็ไม่ไม่ค่อยพอครับอืมยังไงก็ไม่พอใช้ได้อยู่ดีครับแล้วก็ใช้ลง war ดีด้วยและด้านล่างมันเพิ่ม happy มันเพิ่มอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าทำให้เรา damage แรงขึ้นไปอีกถ้าเทียบกับตรงเนี้ย อันนี้มันจะได้ damage ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะแรงเอาเรื่องแต่ผมว่าภาพรวมมันก็คง ไม่ต่างกันมั้งก็เลยมาเอาฝั่งนี้ครับอืมประมาณนี้ผมเลยเลยเลยเลือกฝั่งนี้นะ damage อาจจะไม่สุดเท่าฝั่งนี้ แต่ มัน balance ดีผมชอบ แล้วก็มาที่ ฉายาเหรอฉายาไม่ไม่ค่อยมีอะไรปะก็ basic พื้นฐานอันนี้ผม สำหรับยอดเติมครบเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้อ่ะเออไม่ แต่ไม่ใช่แสนแน่ๆเพราะว่า มันผมยังเติมไม่ถึงหลักๆเลยผมเติมไม่ถึงมันผมไม่รู้ว่ามันต้องยอดเติมเท่าไหร่ถึงจะได้มาครับ ประมาณนี้ส่วนฉายารวมก็ประมาณนี้นะด้านข้างเนี่ยครับก็ พอประมาณไม่ได้เยอะและไม่ได้น้อยครับ คอลเลกชันเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันดู merit merit เนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ยจะทำให้ผมถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันได้ก็คือเนี่ยแหละครับ patch ปัจจุบันควรต้องถึงนี่ประมาณนี้เลยสำหรับ base นะ มันถึงได้ถ้าเราทำนะแต่ต้องพยายามหน่อย ยืนเมือง merit ก็ประมาณนั้นแล้วก็มาตาม มาตามด้วยเอ่อสอ๋อ rune นะ rune ผมก็เขาเรียกว่า basic แล้วกันที่ต้องมี เนี่ยครับตันหมดแล้ว อันนี้ตันเรียบร้อยนะ จากกิจกรรมที่ผ่านมานั่นแหละครับ มันพาเราไปตันเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่ตันนะ พยายามดันๆอยู่ให้ตันอยู่ครับ แล้วก็ยังไม่มี rune เจาะเกาะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อนะ ผมอยากได้ effector ฟ้าก่อน อันนี้ก็เป็นปกติสามช่องไม่ได้มีเพิ่มช่องที่สี่นะ ยังไม่ได้ทำเลย skill skill ก็ basic ป่ะ ที่แตกต่างก็คือตรงนี้ผมเรียนไปแบบนี้นะ อนาคตอาจจะเอาออก เพราะว่าถ้าเกิด Attack Rate เพียงพอจะไปเอาเป็นอย่างอื่นเข้ามาแทนนะครับ โจมตีเล็ก โจมตีใหญ่นะครับ หลบเล็กหลบใหญ่แล้วก็ mana base จำเป็นต้องใช้จริงๆ base mana ไม่พอครับ สำหรับผมนะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ skill อืมแล้วเหลือคอลเลกชันแล้วเนอะอ๋อแล้วก็ buff premium ผมไม่ได้ใช้นะ เป็นอะไรที่ดีมากนะทุกคนถ้าใช้ได้ผมแนะนำให้ใช้นะ เดือนละสองหมื่น gem ก็ประมาณสองร้อยสามร้อยประมาณสามร้อยบาทโดยเฉลี่ยสองร้อยกว่าบาทโดยเฉลี่ย แต่ status มัน มันคุ้มอะแต่มันต้องจ่ายทุกเดือนไงผม ผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็เลยข้ามๆไปนะครับ แต่มันคุ้มสำหรับใครที่อยากได้ damage สุดๆ ที่เหลือก็คงจะเป็นคอลเลกชันแล้วคอลเลกชันผมอะผม ใช้คำว่าไม่ได้เยอะและไม่ได้น้อย เอาเป็นว่าอะไรที่เกี่ยวกับ พี วี อี ผม ยัดเต็มที่ส่วน พี วี พี ผมยังไม่ค่อยโฟกัส เพราะว่าผมไม่ใช่สายลง war แต่อนาคตยังไงก็ต้องทำครับ เพราะว่ามันจำเป็น แล้วก็เกี่ยวกับป้องกันที่เป็นป้องกัน อ่าแอมอะไรพวกนี้ที่ผมเคยบอกอะว่าปัจจุบันนี้มันยังไม่ได้ใช้แต่อนาคตเดี๋ยวจะมันต้องใช้ยังไงก็ต้องมา up นะครับ อ่า อันนี้มองข้าม มันจะมี ที่ผมยังไม่ยอมทำเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย การแอมการคีอะไรพวกเนี้ยพวกนี้ได้ใช้หมดนะในอนาคตทำได้ก็ทำนะแต่ผมยังไม่ได้โฟกัสมากนะก็เลยแบบทำเรื่อยๆแต่สมุดผมก็อยากให้ดูภาพรวมแล้วกัน ถ้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้ เลือดตึบๆไม่ได้เยอะ แต่ไม่ได้น้อย ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นแบบประมาณพวก สามสิบเปอร์เซ็นต์กับหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหน้า dungeon ใช่ไหมอันนี้หน้า dungeon เลื่อนเลื่อนเอานะแบบมันจะได้คร่าวๆนะครับ ลำดับการเลื่อนไม่ได้รู้ว่าเนี่ยอันนี้หน้านี้มีนิดเดียวเอง อืม อันนี้ก็ นิดเดียวไม่ได้เยอะครับ ประมาณนี้เห็นไหม ส่วนส่วนที่ว่ามันมันพอจะมีก็คือเนี่ยมันจะหกสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะอันเนี้ยเลือดผมไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ เลือด ทำไว้ก็ดีแหละ ทุกอย่างมันทำไว้ดีหมดแหละ อันนี้มันทำยาก ultimate ผมก็ทำไว้สามสิบอยากจะดันหกสิบเท่าที่ดันได้นะ แต่ต้องสามสิบให้ครบก่อนเนอะประมาณนี้นะครับ สังเกตดูไอ้พวกที่แบบเกี่ยวกับพวกกันแอมกันคี พี วี พี ไอ้ พี วี อี เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ทำ เดี๋ยวดูสังเกตเอา เพราะฉะนั้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แทบจะทั้งหมดแล้วครับ เนี่ยนะ พี วี พี เนี่ยผมจะไม่ค่อยแบบอะไรมากเลือดเนี่ยผมจะไม่ค่อยอะไรมากเลย แต่นี้ พี วี อี อันนี้คือมันทำยากก็น่าจะรู้กันนั่นแหละ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้แหละมันก็คร่าวๆแหละมันก็ทำมันต้องทำทุกคนแหละครับเออประมาณนี้ สมุดมันให้ดูยากมากมันเยอะจนงงไปหมดเลย แล้วก็หมดแล้วปะ ไม่มีแล้ว ใช่ น่าจะครบเรียบร้อยสำหรับการอัปเดตรอบนี้ ก็อย่างที่คุยโมตอนต้น stream เลยไอตอนต้นตอนต้นคลิปเลยนะว่าตัวละครผมอะอารมณ์เหมือนสายฟรี แต่จริงๆมันไม่ฟรีหรอกเพราะว่ามันมันเหมือนเติมอ้อมๆเพราะผมได้ค่าจ้างมาผมยัดหมดผมเอาจากตัวเด็กมา ผมก็นับเป็นว่าผมต้องเสียเงินอะเพราะว่า ผมฟาร์มตัวเด็กมาแทนที่ผมจะต้องได้เงิน ผมไม่เอาผมเอามายัดให้มันมันก็เหมือนเติมเงินอ้อมๆทางนึงอะเหมือนเซเจมเสกขึ้นมาผมก็เลยมองว่า ถ้าจะบอกว่าฟรีก็ได้เพราะคุณบอกเองไม่ใช่หรอว่าการไม่เสียเงินเท่ากับสายฟรี ผมก็เหมือนคนไม่ได้เสียเงินแต่ว่ามันคือค่าจ้างที่ผมต้องได้เงินแต่ผมไม่เอาผมมายัดผมมายัดลงเกมหมดตัวเด็กผมก็ไม่ได้เสียเงินก็มายัดลงเกมให้มันหมดสุดท้ายมันก็เหมือนเออเติมอ้อมๆอ่ะเหมือนการเสกเจมเพิ่มขึ้นมานั่นแหละในมุมมองผมประมาณนี้สำหรับตัวละครผม แค่นี้แหละเพื่อน <laughs> แปดเดือนที่ผ่านมาเติบโตได้แค่นี้ยังไม่แปดแสนเลยชาวบ้านก็ไปแปดแสนกันหมดแล้วก็ ใช้คำเดิมครับผมพยายามต่อไปเติบโตต่อไปเรื่อยๆและอุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่คิดว่าจะทำก็คงจะหนีไม่พ้นอันนี้ และก็คงจะโฟกัสสิ่งนี้ให้ได้บวกเจ็ดหรือบวกแปดให้ได้ครับ จากที่เราส่งมาจากตามรูปภาพที่ให้ดูเลยครับ และก็ ผ่านตรงนี้เสร็จก็อาจจะโฟกัสที่นี่และสิ่งนี้ครับสองสิ่งนี้ที่จะเปลี่ยนต่อไปแต่ต้องอันนี้มาก่อนประมาณนี้ครับผม แล้วก็อีกนิดนึงไอเนี่ย ยังคาราคาซังไม่ยอมเจ็ดเดี๋ยวต้องไปดันให้มันเจ็ดเหมือนกันครับผม โอเคน่าจะประมาณนี้ครับผมก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วอันนี้เดี๋ยวเจอกันใน stream ครับเดี๋ยวเราจะไป ออฟพร้อมกันเลย สำหรับวันนี้ น่าจะเท่านี้แล้วครับเจอกันใน stream ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง BIG ONE เด็กน้อยเล็กๆของเรานะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
Or the future?
เจอกันครับผม
Are you a drinker or a boozer? Are you a giver or a user?